They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Yeah.
สวัสดีลูกเพจร้านโตโม่พรมกระดุมอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ทีมงานเราก็จะพามาดูรีวิวติดตั้งพรมรถยนต์นะของ MG3 ตัวนี้เลย รถ MG3 นะเราก็มี pattern สำหรับรองรับทุกแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานของผ้ายาง งาน 5D งาน 6D นะสั่งได้เลย อย่างวันนี้คุณลูกค้าเลือกมาจะเป็นงานผ้ายาง ลายกระดุมสีแดงนี่ สีแดงแรงฤทธิ์กันเลยนะ ด้านหลังเราก็จะมีตีนตุ๊กแกแบบนี้เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเป็นรีวิวการติดตั้งของแถว 2 กันก่อนนะ ในส่วนของ MG3 เนี่ยลูกค้าสั่งได้ก็คือเอาเฉพาะในห้องโดยสารหรือว่าต้องการ option มาจนถึงข้างหลังแบบนี้ก็สามารถสั่งได้ แต่ว่าคันนี้วันนี้คุณลูกค้าเลือกมาจะเป็นแค่เฉพาะในห้องโดยสาร เนี่ยถ้าลูกค้าสั่งแบบ full option เนี่ยคุณจะได้งานข้างหลังด้วยนะสำหรับราคาก็เดี๋ยวสอบถามกันได้อย่างวันนี้ลูกค้าเลือกมาเฉพาะในห้องโดยสารเนี่ยตรงนี้เราก็ขายอยู่แค่ 1,000 บาท แล้วก็ราคานี้เนี่ยมาที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวถ้าคุณขับมาที่ร้านเนี่ยเรามีส่วนลดให้ แต่ถ้าเกิดว่าให้ส่งเนี่ยราคา 1,000 บาทเราส่งฟรีเลยนะสำหรับสีถ้าลูกค้าอยากจะได้สีอื่นก็สามารถทักแชททัก inbox เข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวสักครู่นึงมาดูรีวิวติดตั้งกันจ้ะและต่อไปจะเป็นการติดตั้งของฝั่งคู่หน้ากันก่อนนะ เริ่มจากคนขับ ตัวนี้จะเป็น MG3 นะ เนี่ยลูกค้าก็ใส่ในส่วนของข้างคันเกียร์ก่อนชิ้นนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยตามด้วยแผ่นคนขับ งานของผ้ายางเนี่ยเขาจะแบ่งชิ้นมา เวลาลูกค้าแกะกล่องตอนได้รับพัสดุแล้วเนี่ยให้คุณเริ่มจากชิ้นเล็กก่อน ชิ้นเล็กก็จะมีข้างคันเกียร์ ข้างประตู ใต้เบาะนะ แล้วก็ติดในส่วนของแผ่นใหญ่กันต่อนะ คือพูดง่ายๆเลยว่าพอลูกค้าแกะกล่องมาแล้วเนี่ยติดชิ้นเล็กก่อน ข้างคันเกียร์ใต้เบาะนะ แล้วค่อยตามด้วยแผ่นใหญ่แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูส่วนอื่นกันต่อจ้ะ และตอนนี้ก็ติดตั้งในส่วนของฝั่งคนขับเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนนั่งกัน คนนั่งก็ทำเหมือนคนขับเลย ก็คือว่าให้คุณติดในส่วนของแผ่นชิ้นเล็กก่อนข้างคันเกียร์นะ แล้วก็มันจะมีใต้เบาะแบบนี้ ตัวใต้เบาะเนี่ยใต้เบาะจะเป็นแบบนี้จ้ะ ตัวนี้นะที่ชี้อยู่อาจจะมืดนิดนึง พอทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ติดในส่วนของแผ่นรองนั่งได้เลย แผ่นใหญ่ งานด้านหลังเนี่ยเขาจะมีตีนตุ๊กแกอยู่แล้วลูกค้ากดเข้าไปได้เลยมันจะเกาะกับตัวพื้นพรมนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของคู่หน้า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมาดูรีวิวติดตั้งของตอนแถว2กันจ้ะ แล้วก็มาตามต่อกันในส่วนของแถว2เลยนะกับรีวิวติดตั้งพรมรถยนต์ MG3 เราก็เริ่มจากแผ่นเล็กเหมือนเดิมเลยทำเหมือนคู่หน้าตัวนี้จะเป็นการส้นเท้าที่ชี้อยู่ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเพลากลางอ่ะ ตัวนี้คือเพลากลางเนี่ยที่ทีมงานกำลังกดอยู่ แล้วก็ไปตามด้วยข้างประตูซ้ายขวาทำเหมือนกันเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยแผ่นรองแผ่นใหญ่ ฉะนั้นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งซื้อกับเราเดี๋ยวเข้ามาดูคลิปย้อนหลังได้ตลอดเลยทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะ สำหรับรถไซส์นี้เนี่ยติดตั้งไม่เกิน15 นาทีทำได้เองเลย ไม่ต้องเจาะไม่ต้องทากาวแล้ว ตัวนี้จะเป็นผ้ายางลายกระดุมนะถ้าลูกค้าชอบลายอื่นหรือว่าอยากจะได้สีอื่นทักแชททัก inbox เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทีมงานส่งให้ดูได้ และก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับ MG3 เดี๋ยวเรามาดูผลงานเต็มคันกันเริ่มจาก แถว2นะด้านขวามือก่อนหลังคนขับนะ ตัวนี้จะเป็นลายกระดุมสีแดงเม็ดใหญ่สวยมากๆตัดกับบอดี้สีเหลืองเลย เดี๋ยวเราไปดูคู่หน้ากันเดี๋ยวสไลด์บอกแป๊บหนึ่งตัวนี้เป็น MG3 นะลูกค้า พอติดตั้งพรมเข้าไปปุ๊บโอ้โหรถไฉไลยังกระถอยป้ายแดงมาเลย เรามาดูในส่วนของคนขับกันก่อนเห็นไหม งานคนขับของร้านเราเนี่ยจะมีแผ่นกันส้นเท้าที่ชี้ให้ดูตัวนี้เรียบร้อย ตัวนี้จะยืดอายุการใช้งานให้กับแผ่นคนขับเพราะเวลาเราคนขับรถจะรู้ดีว่าเขาจะลงน้ำหนักส้นที่ส้นเท้าบ่อย ตัวนี้จะช่วยยืดอายุได้นะและเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน เห็นไหมคันเร่งไม่มียัน เบรกไม่มียันเลยปลอดภัยมาก มีลูกค้าถามเข้ามาหลายคนว่ามันจะไปยันไปค้ำไหมไม่มีเลยนะ อาจจะไปดูคนนั่งกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยขับขี่สบายใจเลยปลอดภัยแน่นอน และฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของคนนั่งอาจจะสไลด์เบาะนิดนึง เห็นไหมงานปูช้อนเข้าไปข้างในเลย เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ MG3 นะกับงานรีวิวของร้านโตโม่พรมกระดุม อยากได้งานสวยๆ อย่างนี้ต้องโทรสั่งแล้ว 0979744659 เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะ โทรเข้ามาได้เลย ทักแชททัก inbox ก็ได้เหมือนกันนะ ต่างจังหวัดเราส่งฟรีทั่วประเทศเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยจ้ะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับความไว้วางใจที่มีให้กับร้านโตโม่พรมกระดุม โอกาสหน้ามีคันไหนอีกเหมือนเดิมเลยจ้ะ กดกระดิ่งไว้ในช่อง YouTube นะ พอมีคลิปใหม่ๆ จะได้กดดูกันได้เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า